สำหรับคุณการล่วงละเมิดทางเพศ มันคืออะไร สำหรับฉัน มันโคตรเหมือนคำสาปเลยอะ แต่ มันจะมีสักกี่คนวะที่มองเห็นร่องรอยบนตัวของคนอื่น แต่ฉันก็ชินแล้วแหละ ฮัลโหล อยู่ไหนอะ เออเออเออเดี๋ยวไป ริวกินหมูกระทะปะ
เอาดิ ไปดิ
ปะ น้อง ไปกับพี่เปล่า
ไม่ไม่ไม่ดีกว่าครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ ป้า ทำอะไรเพื่อนหนูอะ
โอ๊ย เด็กสมัยนี้หยอกนิดหยอกหน่อย
มึงโอเคปะเนี่ย ถ้าไม่โอเคเรากลับกันก่อนก็ได้นะเว้ย มึงโอเคปะเนี่ย เห็นเมื่อวานหน้ายู่ซะขนาดนั้น
จริงๆก็ไม่อะ แต่ คงไม่ได้อะไรหรอกป้าแกเมาซะขนาดนั้น แต่ผมไม่อยากเล่นนะ
มันจะบอกว่าไม่มีอะไรได้ไง มึงก็รู้นี่ว่ามันคือการล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วจะให้ทำไงได้อะ
อย่างแรก อย่างแรกก็บอกครอบครัว
ฮัลโหลพ่อ
ข้อที่สองปฏิเสธให้เป็น
น้อง อยู่คนเดียวเหงาไหมเนี่ย
ไปไกลๆไปไกลๆอืมไปไกลๆ
กลับกับพี่กลับกับพี่เดี๋ยวพี่ไปส่ง
อืมไม่เอาไปไกลๆไป ไปไปใส่หัวไป
ข้อที่สามแจ้งเจ้าหน้าที่
ลุงลุงลุงไอ้ป้าเนี่ยลวนลามผมอะแล้วมันก็วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้น่ะลุงไปลุงช่วยไปตามมันให้หน่อยได้ไหม ได้เปล่าลุง
และสุดท้ายแชร์ออกไปเพื่อเตือนคนรอบข้าง พี่ พี่ว่ามัน work ปะ หนูว่ามัน work นะ